ข้างล่างนะสวยมาก ตอนค่ำๆจะสวยขนาดไหนท่านผู้ชม ว้าว นี่เขายังเช็คระบบไฟอยู่นะฮะ นี่ลายธงชาติสวยมาก
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งในและก็ต่างประเทศ คลิปนี้ครูออมาพาลูกศิษย์มารีแอคชั่นคลิปของพี่ๆเนาะที่ครูออรู้จัก ตอนนี้อยู่ประเทศไทยเนาะ ก่อนที่จะไปชมคลิปฝากทุกคนกดติดตามช่องของครูออเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูออได้เด้อ เบิ่งอยู่ไสจังหวัดใดอย่าลืมคอมเมนต์บอกครูออได้เด้อเนาะ เป็นกำลังใจสนับสนุนช่องของครูออโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อ แม่นบ่
แม่น ฝากติดตามคอมเมนต์เด้อ
เป็นหยังจึงอยากให้คอมเมนต์
อยากให้คอมเมนต์ เพราะว่าอีก พวกน้องจะเข้าไปอ่านแบบ
น้องเจนกับน้องพิมเรียนภาษาไทยเนาะ อยากอ่านภาษาไทยเพิ่นว่า แล้วก็อยากอ่านคอมเมนต์เนาะ จากพี่ๆ FC เนาะ พี่น้องชาวไทยเนาะ ที่เข้ามารับชม จะพาลูกศิษย์ไปชมแล้ว พร้อมแล้วบ่
พร้อม
พร้อมแล้วบ่ทุกคนเนาะ นี่คลิปนี้เนาะ เพิ่นว่า ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตเนาะ คลิปต้นฉบับเนาะ ช่องตามภาษาบ่าวตู่ Channel อ๋อ นี่มี FC คนหนึ่งเพิ่นว่าให้ครูออบอกลูกศิษย์ของครูออแด่ พี่ตู่เนาะ เพิ่นเป็นลูกครึ่งไทยลาว
โอ้
เนาะ เป็นลูกครึ่งไทยลาว ตอนนี้ได้สัญชาติไทยแล้ว ว้าว คนที่จะได้สัญชาติไทยนี่บ่แม่นง่ายเลยทุกคน ครูออกะขอแสดงความดีใจนำพี่ตู่เนาะ อ้ายตู่เพิ่น ครูออกะเวลาไปเที่ยวประเทศไทยเนาะ อ้ายเพิ่นก็พาไปเที่ยวเนาะ ครูออดีใจที่ได้รู้จักอ้ายๆเพิ่นเนาะ เฮาไปชมคลิปของอ้ายเพิ่นก่อนเนาะทุกคน แล้วมีแนวใดก็ค่อยลมกัน พร้อมที่จะเก็บรายละเอียดละบ่
พร้อม
ชมคลิปบ่แม่นว่าให้ชมแต่ความงามความเจริญอย่างเดียวได๋ ต้องเอามาปรับใช้ให้มันเป็นเนาะ เอามาเฮียนฮู้ เอามาเป็นบทเฮียนนอกโฮงเฮียนก็ได้เนาะ คลิปนี้เนาะ เพิ่นไปที่สะพานพุทธติดไฟลายธงชาติ 45 วัน คนต่างแห่มาถ่ายรูปจุดนี้ สะพานพุทธครูออเคยไปเนาะ แต่ว่าบ่ได้ไปตอนที่เขาเปิดธงชาติที่สะพานพุทธ เดี๋ยวไปติดตามชมนำกันว่าสิงามส่ำใดทุกคน จะอลังการส่ำใด ไป
ว้าวนะครับ ลงมาด้านนี้สวยงามมาก สะพานพระพุทธยอดฟ้า สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ วันนี้ผมอยู่ที่สะพานพุทธนะ พระพุทธยอดฟ้านะฮะ วันนี้มาดูผู้คนนะ มาเที่ยวที่นี่นะ เยอะแยะไปหมดนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่ 9 วันที่ 9 นี้จะเป็นวันที่วิจิตรเจ้าพระยานะฮะ เปิดวันแรกนะครับผม และไฟสะพานพุทธก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ไม่มีคนเดินเมื่อวาน
สวยมาก ว้าว ผู้คนเยอะนะ วันนี้จะมีการแสดงแสงสีนะฮะ มีการจุดพลุ มีการจุดพลุแล้วก็มีการแสดงโดรนนะฮะ บินโดรน ทุกคนก็มารอกันนะฮะ
สะพานโยก
โอ้โห เรือดินเนอร์ไปแล้วนะครับ ก็จะมีการจัดแสดงแสงสีนะฮะ แล้วก็แสงสีเสียงเนาะประมาณนั้น ตอนประมาณ 2 ทุ่ม แต่ว่าประมาณทุ่มครึ่งนี่ก็จะเปิดไฟ นี่ โอ้โห เรือโดยสาร นี่เช็คระบบไฟ ค่ำๆคนจะเยอะนะ แทบจะไม่มีที่เดิน ผมต้องมาก่อนนะ เดี๋ยวจะไม่มีที่เดิน โอ้ ลายธงชาติ ไฟลายธงชาติ ว้าว ลายธงชาติ สวยมาก จะต้องไปยืนดูข้างล่างนะ มองเห็นมาจะได้สวย นี่นะ ผมมาอยู่ข้างล่างนะ สวยมาก ตอนค่ำๆจะสวยขนาดไหนท่านผู้ชม
เจน
ว้าว นี่เขายังเช็คระบบไฟอยู่นะฮะ ตรงนี้เขาเป็นที่เก็บขยะเนาะรถเก็บเรือเก็บขยะครับ หลายลำเลย ว้าว
หอยทอด25ค่ะไส้กรอบร้อน25 บาทเลยค่ะ สวัสดีค่ะ หอยทอดไหมคะร้อน25 บาทจ้า
นี่ลายธงชาติสวยมาก
จ้า
เป็นการเช็คระบบไฟนะ โอเคครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ
หอยทอด25ค่ะพี่ อิ่มอร่อยสบายกระเป๋า25 บาทนะคะ หอยทอด25ค่ะ
ว้าวนะครับ ลงมาด้านนี้สวยงามมาก สะพานพระพุทธยอดฟ้า นี่นะฮะก็เป็นการ แสดงแสงสีนะฮะ จะเป็นการแสดงแสงสีก่อนแล้วก็จะมีการบินโดรนประมาณ สองทุ่ม 45นะ ประมาณทุ่มหนึ่งนี่ก็จะเป็นการแสดงแสงสีบนสะพานพระพุทธยอดฟ้านะครับผม ใกล้ถึงเวลาแล้วนะฮะเดี๋ยวรอติดตามรับชมพร้อมกันว่าจะสวยขนาดไหนนะฮะ ว้าวนี่นะฮะ ยังเช็คระบบไฟอยู่นะครับผม ยังไม่แสดงนะฮะก็จะแสดงประมาณทุ่มหนึ่ง ว้าวลายธงชาติ
เป็นอะไรได้ชมแล้วรู้สึกแนวใดเห็นหยังแด่อยู่ในคลิปของ บ่าวตู่
โอ้ยเห็นความงามอลังการของ ประเทศไทยเนาะ เห็น อันสะพานของประเทศไทยแบบ งามงามอลังการแล้ว เขายังมีแบบเขาติดไฟเห็นเป็นธงชาติอีกแล้วก็เห็น สะพานแล้วมันมี แล้วอยู่มันมีน้ำอยู่มันมีเหือเขาเอิ้นว่าน้ำหยังนะจ๊ะ
อันนั้นแหละเขาเอิ้นว่าแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้
เนาะทุกคนคอมเมนต์เนาะคอมเมนต์บอกน้องเจนกับน้องพิมพ์แด่ว่าน้ำหยังอยู่กองสะพานพุทธหั่นน่ะเนาะ แม่น้ำหยังที่เฮือแล่นผ่านไปไปมาๆอยู่ แม่น้ำหั่น เนาะ คอมเมนต์บอกน้องเจนกับน้องพิมพ์แหน่เด้อ และเห็นหยังแด่ เห็นความงามเห็นความเจริญของประเทศไทยบ่
แม่นเห็น
อยากไปสัมผัสด้วยตัวเอง
อยากไปสัมผัสด้วยตัวเองโอ้ยอีตนเด้
วาสนา
โอ้ยบ่ต้องเว้าเทื่อบ่มีวาสนาไผจิฮู้ ໜາວແຮງບໍ່? ຫື? กอดอาจารย์ก็ได้ถ้าหนาวเนาะทุกคน ช่วงนี้หนาวแล้ว
ແມ່ນ.
ໜາວແຕ່ວ່າອົດທົນ. ແລ້ວມາເຫັນຫຍັງແດ່? ທຸງຊາດເນາະ ເຂົາເຮັດແບບເປັນໄຟຫັ້ນນະ ເຂົາເຮັດໄດ້ແນວໃດ? ເຂົາເອົາໄຟ ເຂົາເອີ້ນວ່າໄຟຫຍັງ? ໄຟສີບໍທຸກຄົນເນາະ? ຄອມເມັນບອກຄູອໍແດ່ ເພາະວ່າເຮົາຖາມວ່າເຮົາ ຍ້ອນທີ່ວ່າເຮົາບໍ່ຮູ້ຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າຢູ່ບ້ານເຮົາມັນບໍ່ມີນະ ຢູ່ບ້ານຄູອໍບໍ່ມີແບບນັ້ນນະເນາະ. ແລ້ວກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນແບບສິ່ງທີ່ວ່າສວຍງາມແບບນັ້ນຫັ້ນນະ. ເພື່ອໄປເຫັນຕົວຈິງ ຄູອໍເຄີຍໄປເນາະ ສะพานพุทธ ເຄີຍໄປເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ບ່າວອ້ອມພາຄູອໍໄປ โอ้โห คือแบบ ໄດ້ໄປຢືນຢູ່ຈຸດນັ້ນນະ ນ້ອງເຈນກັບນ້ອງພິມຄືແບບ ວ້າວ ສຸດໆເລີຍແຫຼະ ຖ້າໄປເຫັນຕົວຈິງນະ ງາມກວ່ານັ້ນອີກ. แล้วถ้าว่าตอนที่ครูอ๋อไปนะทุกคน ถ้าจะงามกว่านั้นอีก คือเขาจะแบบ ตอนนี้เขาประดับเป็นไฟ แล้วก็ເອົາແບບເຮັດເປັນສີ ແລ້ວເອົາແບບເປັນທຸງຊາດໄທມາໃສ່ຫັ້ນນະ ແຮງງາມ. ຕອນຄູອໍໄປຫັ້ນ ເຂົາຍັງບໍ່ເຮັດແບບເປັນໄຟອອກເປັນທຸງຊາດຫັ້ນນະ ແຕ່ເຮົາເບິ່ງຢູ່ໃນຄລິບນີ້ ເຮົາຈະເຫັນແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ຄວາມງາມສຸດຍອດ.
ຈະເລີນຂຶ້ນທຸກວັນເລີຍ ທຸກມື້.
ຢູ່ໃສ?
ຢູ່ປະເທດໄທ.
ໂອ້ຍ ນ້ອງພິມວ່າ ຢູ່ประเทศไทยเจริญขึ้นทุกวัน เจริญขึ้นทุกมื้อ ແມ່ນ ປະເທດໄທນີ້ ອັນນີ້ຕາມທີ່ຄູອໍໄປທຸກຄົນ ເຄີຍໄປ ຄືໄປແລ້ວກະໄດ້ໄປອີກຫັ້ນນະ ແຕ່ກະຕະລຶງທຸກຄັ້ງທີ່ໄປເຫັນ ເພາະວ່າປະເທດໄທເຂົາບໍ່ຢຸດພັດທະນາ ເຂົາພັດທະນາໄປເລື້ອຍໆ ປ່ຽນແປງໄປຕະຫຼອດຫັ້ນນະ ເຮັດໃຫ້ຄູອໍບາງເທື່ອກະຫຼົງໆລືມໆ ແບບ ໂຫ ຄົນກະຫຼາຍອີກນະທຸກຄົນ. ຖ້າໄປເຫັນຕົວຈິງວ່າ ໂຫ ຄົນນະປານແຕ່ມົດ ແຕ່ວ່າຄືຄູອໍໄດ້ວ່າຫຼາຍຄລິບຫັ້ນແຫຼະ ຄືນ້ອງພິມວ່າຄລິບກ່ອນເນາະ ແບບປະເທດໄທນີ້ ສັງເກດເບິ່ງຖະໜົນຫົນທາງນີ້ທຸກຄລິບເລີຍ.
ແມ່ນ.
ຄືຈະເລີນແຮງ ຄືແບບສະອາດອີກ
ແມ່ນ.
ເນາະ ບໍ່ມີຂະຫຍະ ບໍ່ມີຂີ້ເຫຍື້ອ ແລ້ວກະຜູ້ຄົນນັກທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍ
ແມ່ນ.
ແຫ່ກັນເຂົ້າມາທ່ຽວປະເທດໄທ ແຕ່ສິ່ງທີ່ຄູອໍປະທັບໃຈທີ່ສຸດກໍຄືຄວາມສະອາດ. ປະເທດໄທນີ້ສະອາດສຸດໆເລີຍ.
ແມ່ນ.
ເຂົາເອົາຄວາມສະອາດເປັນຫຼັກເລີຍ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນເນາະ ແບບສະອາດ ເຂົາ ຖ້າວ່າຖິ້ມຊະຊາຍນີ້ເຂົາປັບ ກໍຄືເຮົາໄປ ຄືຢູ່ໃສກໍຄືກັນເນາະ ບໍ່ວ່າແຕ່ຕ່າງຈັງຫວັດ ຫຼືວ່າໃນເມືອງເນາະ ຄົນໄທເຂົາຈະມີກົດເນາະ ວ່າຖ້າຖິ້ມຂີ້ເຫຍື້ອ ຫຼືວ່າສູບຢາບ່ອນນີ້ບ່ອນນັ້ນຫັ້ນນະ ເຂົາຈະປັບເນາະ. ແມ້ແຕ່ຂຶ້ນລົດແທັກຊີ ທຸກຄົນກໍຍັງແບບມີຫ້າມຖິ້ມຂີ້ເຫຍື້ອລົງບົນລົດ ຖ້າຝ່າຝືນປັບ.
ห้ามดูดบุหรี่ ถ้าฝ่าฝืนปรับสูงสุด 5,000 เนาะ เริ่มแต่ 2,000 ขึ้นฮอด 5,000 โอ้ 5,000 บาทนี่ถ้ามาแลกเป็นเงินลาวเฮาก็หลายอยู่เด้เนาะ
แม่น
ได้หลายล้านได้ <laughs> ได้หลายล้านเนาะทุกคน ครูออ เงินเดือนครูออยังบ่ฮอด <laughs> 5,000 อย่าว่าแต่ 5,000 เลย 4,000 ก็ยังบ่ฮอดทุกคน <laughs> ถือว่าเรื่องอื่นพัดบ่เก่ง พัดเก่งเรื่องอดทนนั่น เรื่องเดียวนี่แหละ คือแบบเนาะ เฮาอยู่ในแนวใด คือเฮาเงินน้อย แต่ว่าเฮาอยู่ในแนวใด คืออยู่ ยอมรับเนาะ แบบอยู่อดๆ อยากๆ ถ้าเฮาบ่แบบบ่เฮ็ดบ่สร้างหั้นนะ คือเฮาก็ยังจะอยู่จุดเก่าอะเนาะ คือพยายามแบบຮຽນຮູ້ໃຫ້ຫຼາຍໆ นอกจากຮຽນໃນຫ້ອງຮຽນແລ້ວເນາະ ຄືພະຍາຍາມສອນລູກສິດຂອງຄູອໍເນາະ ຮຽນນອກຫ້ອງຮຽນ ຄືຄູອໍໄດ້ມີໂອກາດ ແລ້ວກໍນຳຄວາມຮູ້ที่ได้มาเนาะ มาแบ่งปันให้ลูกศิษย์ได้ຮັບຮູ້ນຳກັນ. ອັນໃດທີ່ວ່າເຮົາຄວນຈະເບິ່ງເປັນຕົວຢ່າງ ເອົາເປັນແບບຢ່າງ ເຮົາກໍເອົາມາໃຊ້ມາເປັນແບບຢ່າງເນາະ. ອັນນີ້ລະມື ຄິດໄປຮອດໃສແລ້ວ? ຮອດສະພານພຸດບໍ່?
ບໍ່.
ຫຼືວ່າໜາວສັ່ນ? ໂອ້ ມືເຢັນສຸດ ມືເຢັນສຸດ <laughs> ມືເຈນເຢັນສຸດ. ອົດທົນນາງຫຼ້າຄຳແພງເນາະ. ທຸກຄົນຝາກກົດຕິດຕາມຊ່ອງຂອງຄູອໍ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຄູອໍແດ່ເນາະ. ຝາກທຸກຄົນຊົມໂຄສະນາເນາະ ຊ່ອງຂອງຄູອໍໃຫ້ຈົບ. ສາມາດຕຳໜິຕິຊົມຄູອໍ ແລະ ລູກສິດຄູອໍໄດ້ເນາະ. ຄູອໍຂອບຄຸນຂອບໃຈທຸກໆຄອມເມັນເນາະ ທຸກໆການເຂົ້າມາຮັບຊົມ. ຄູອໍເອົາເສື້ອຂອງຄູອໍປັນໃຫ້ນ້ອງເຈນໃສ່ແລ້ວ ແຕ່ວ່ານ້ອງເຈນວ່າໄປໃສ່ແລ້ວມັນນ້ອຍ ກຳລັງວ່ານ້ອຍເນາະ. ເຈນອາດຈະໃຫຍ່ກວ່າຄູອໍໜ້ອຍໜຶ່ງ. ພິມກໍເອົາໃຫ້ ແຕ່ວ່າເອົາໃຫ້ຄົນລະໂຕບໍ ເສື້ອກັນໜາວຫັ້ນ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າເຈນວ່າໄປໃສ່ແລ້ວມັນນ້ອຍວ່າຊັ້ນ ໃສ່ບໍ່ໄດ້. ອົດທົນ ຮອດຍາມໜາວແລ້ວກໍຕ້ອງອົດທົນໄວ້ເດີນາງຫຼ້າ. <laughs> ວັນເສົາວັນທິດພະຍາຍາມໄປຫາວຽກເຮັດງານທຳ <laughs> ໄປຮັບຈ້າງເນາະທຸກຄົນ. ຖ້າໄດ້ເຫັນຄລິບນີ້ເນາະ ຖ້າວ່າມີບ່ອນໃດໄປກ່ຽວເຂົ້າ ຫຼືວ່າໄປປູກຕົ້ນໄມ້ ມີຫຍັງຮັບຈ້າງເນາະ ມາເອົານ້ອງໆໄປເຮັດວຽກນຳໄດ້ເນາະ. ເພາະວ່າ <laughs> ອີ່ຕົນນ້ອງໆ ຄູອໍກໍຊ່ວຍເທົ່າທີ່ຄູອໍຊ່ວຍໄດ້ເນາະ. ເຫຼືອນີ້ຄູອໍກໍຈະຍັງເຫຼືອແຕ່ໜັງຕິດກະດູກແລ້ວ. <laughs> ທຸກມື້ນີ້ກໍກິນນຳຄູອໍເນາະ ແບບອັນໃດຊ່ວຍກັນໄດ້ ເຮົາກໍຊ່ວຍກັນໄປຫັ້ນແຫຼະ ປະຄັບປະຄອງກັນໄປນີ້ແຫຼະ. ຖ້າວ່າຄູອໍເນາະ ເອົາໄວ້ເວົ້າຄລິບຕໍ່ໄປທຸກຄົນ. ຕ້ອງຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນ. ເຮົາຕ້ອງກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ພົບກັນຄລິບໜ້າເດີ. ຄວາມຕື່ນເຕັ້ນຍັງຈະຖ້າຄລິບໜ້າເນາະ.